สวัสดีครับ นี่คือการตลาด สาม สไลด์ เข้าใจหลักการตลาดง่ายๆ ด้วยสไลด์เพียง สาม สไลด์นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องของการกล่อมคนให้อยู่หมัดนะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่เราจะอาจจะเป็นการโต้เถียง การนำเสนอ การพยายามที่จะกล่อมนะครับ แม้กระทั่งบางทีเรื่องของการโต้เถียงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้คนฟังอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ คล้อยตามไปกับเรา ยอมรับเรานะครับ ซื้อของของเราเป็นต้น ซึ่งอันนี้นะครับมันก็ใช้หลักคลาสสิกที่เรียกว่าคิดกันมาตั้งนานมากทีเดียวนะฮะ แต่ว่าใช้ได้ตลอดเวลานะครับ และทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไปดูการบรรยายหรือแม้กระทั่งเรื่องของการนำเสนอของคนทำงานตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเขาทำสามอย่างนี้ได้ดีนะครับ มันมักจะทำให้คนฟังเนี่ยนะครับคล้อยตามได้ง่ายทีเดียว สามหลักที่ว่าเนี่ยนะครับถูกคิดค้นโดยคนที่เป็นเรียกว่าปราชญ์อันดับต้นๆของโลกนะครับ ก็คืออริสโตเติลนั่นเองนะฮะคิดกันแต่สมัยกรีกโบราณเลยทีเดียวนะครับ อริสโตเติลเขาบอกว่าเวลาที่เราจะโต้เถียงอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มันต้องพยายามทำให้สามอย่างเนี่ยทำได้ดีนะฮะถ้าเกิดว่าเรามีสามอย่างนี้ มันมีย่อมมีโอกาสมากที่จะทำให้คนฟังเนี่ยนะครับเห็นด้วยไปกับเรานั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างไล่เลยกันนะฮะอย่างแรกก็คือ Ethos ครับผม Ethos เนี่ยเขาบอกว่าผู้พูดเนี่ยนะครับจะพยายามสร้างให้เห็นว่า เขาเนี่ยน่าเชื่อถือมีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญนะครับ ก็คือทำให้คนฟังนี่แหละนะครับ ยอมรับในตัวผู้ที่สื่อสารนั่นเองนะฮะ เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับ เรื่องมันดีหมดแหละนะฮะ เพียงแต่ว่าเราไม่เชื่อคนพูดนะครับ เรารู้สึกว่าเราคนพูดไม่น่าเชื่อถือ หรือคนพูดเนี่ยนะครับ มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น นั่นทำให้เรื่องราวเนี่ยสื่อสารออกมาได้ไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหมล่ะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับ การที่เราจะคุยกับใครสักคนเนี่ยมันเริ่มต้นเลยคือเรื่องของการสร้างนามความเชื่อถือต่างๆนะฮะ สร้างให้เห็นว่าเรามีประสบการณ์นะ เรามีความเชี่ยวชาญนะ เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในชีวิตจริงเวลาเราสื่อสารเนี่ยบางทีมันก็คือการที่จะยกเครดิตต่างๆขึ้นมา หรือการอ้างว่าเราเคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็สามารถทำให้คนฟังเนี่ยนะครับ โอเค เชื่อถือมากขึ้นนะครับ อาจจะ buy in มากขึ้นเป็นต้น นะฮะ แล้วพอมีความน่าเชื่อถือแล้ว อย่างที่สองก็คือ Logos ครับผม หรือคนไทยอาจบางคนอาจจะว่า เอ๊ะ คุ้นๆกับคำว่า logic ใช่ฮะ มันก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องอธิบายมาเป็นเหตุเป็นผลนะครับ มีหลักการ มีข้อมูลยืนยัน ข้อมูลที่เล่าเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงต่างๆไปนะครับ เพื่อให้มันน่าเชื่อถือมีน้ำหนักนะฮะ นั่นก็คือสิ่งที่ สำคัญมากทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยผู้พูดเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีเครดิตนู่นนี่แล้วนะครับ แต่ปรากฏข้อมูลมาเนี่ย ข้อมูลดูไม่น่าเชื่อถือ ข้อมูลดูไม่มีหลักการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟังแล้วตรรกะแปลกๆ อันนั้นก็ทำให้ เรื่องที่เล่าเนี่ยมันก็ดู อาจจะงงงวย หรือบางทีก็ไม่น่าสนใจกันเป็นได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่คนพูดหรือคนสื่อสารต้องตระเตรียมนะครับ ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆไว้ให้พร้อมเพื่อที่จะสามารถให้เป็นเป็นหลักการยืนยันนะครับแล้วก็ทำให้คนฟังเนี่ยเชื่อถือได้นั่นเองและอย่างที่สามนะครับก็คือ Pathos ครับผม Pathos ก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องสร้างอารมณ์ร่วม กับคนฟังนะครับทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกไปกับเรานะครับสร้างอารมณ์ร่วมนั่นเองหรือบางคนเรียกว่ามันคือการดราม่าอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดจริงๆมันเขาเรียกว่าการพยายามที่ผู้ผู้พูดหรือผู้สื่อสารเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำให้คนฟังเนี่ยสัมผัสถึงอารมณ์ เล้าความรู้สึกต่างๆได้เช่นบางคนเวลาฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมบางคนแล้วสื่อสารแล้วรู้สึกตื้นตันบางคนรู้สึกแบบมีกำลังใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือการเมื่อเราทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ยก็เกิดการคล้อยตามได้ง่ายเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมฮะอ่ะเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้นะครับหลักสามอันที่ว่าเนี่ยครับ Ethos Logos แล้วก็ Pathos นะครับผมก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับสามอย่างนี้แหละแล้วเราก็จะเห็นกระบวนการการสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาการทำเรียกว่า Public Speaking การพูดในที่ชุมชนหรือพูดที่สาธารณะต่างๆการพรีเซนต์งานการสัมมนาต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครสามารถสื่อสารสามอย่างนี้ได้ได้ดีเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้คนฟังเนี่ยนะครับ เรียกว่าบางทีก็เอออหอหมกไปเลยก็ได้บางทีก็คือยอมเลยก็ได้นะครับยอมเชื่อยอมทำตามนะฮะอืมแล้วในชีวิตจริงทำยังไงเขาก็บอกว่า เรานึกง่ายๆฮะเหมือนว่าเรากำลังนำเสนอเรื่องราวสักอย่างปุ๊บเนี่ยบางครั้งเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากการที่เราต้องอธิบายก่อนว่าเอ๊ะเราเป็นใครเราทำอะไรมาเรามีประสบการณ์อะไรมาเพื่อเหมือนการปูพื้นให้คนฟังเนี่ยนะครับ เห็นว่าเราเนี่ยนะครับมีความน่าเชื่อถือจากนั้นเราก็นำเสนอว่าเรากำลังจะพูดเรื่องอะไรเราอยากจะให้เขาเข้าใจเรื่องอะไรอยากให้เขาทำอะไรเป็นต้นนะครับและอย่าลืมนะฮะพยายามที่จะ ให้เขารู้สึกร่วมไปกับเรานะครับซึ่งหมายความผู้พูดเนี่ยบางทีอาจจะต้องแบบว่าเลือกคำบางคำที่สามารถไปกระตุ้นนะฮะคนฟังได้บางทีคือการแสดงความเห็นอกเห็นใจอะไรเป็นต่างๆเพื่อทำให้คนฟังเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคคนพูดกับกับตัวเราเนี่ยนะครับรู้สึกร่วมกันไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลักการง่ายๆสามอย่างที่มักจะใช้กันนะครับ ถ้าฟังทฤษฎีมากๆบางทีอาจจะงงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามองเป็นตัวเราง่ายๆก็ถามตัวเองนั่นแหละว่าณวันนี้เวลาเราจะคุยกับใครสักคนนะครับเราเนี่ยน่าเชื่อถือในสายตาของเขาไหมนะครับเราเตรียมเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเป็นตรรกะมันมีความน่าเชื่อถือมันดูเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่าสามคือเรารู้สึกร่วมไปกับมันหรือเปล่าเราทำให้คนฟังรู้สึกร่วมไปกับเราได้ไหมนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เป็นสามข้อสำคัญนั่นเองของหลักคลาสสิกในการโน้มน้าวคนนะครับนั่นก็คือการตลาดสามสไลด์ที่เราคุยกันในวันนี้นั่นเองนะครับถ้าชอบอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับที่ nuttaputch dot com นะฮะทาง YouTube ทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือแม้กระทั่งในเว็บไซต์ บล็อก nuttaputch dot com นั่นเองนะครับและติดตามกันในครั้งหน้านะครับว่าเราจะเอาเรื่องราวอะไรอีกมาเล่าสู่กันฟังครับในการตลาดสามสไลด์ครับ